สวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับเกมแมวกับหมานั่นเองนะครับ ซึ่งแมวกับหมานั้นแต่ไหนแต่ไรก็ไม่เคยถูกกันนะครับ ตั้งแต่อดีต แต่ปัจจุบันนี้รู้สึกเหมือนว่าจะอยู่ด้วยกันได้แล้วนะครับ คงจะปลงแล้วล่ะครับอยู่ด้วยกันดีกว่า รักโลก รักด้วยกัน รักกันดีกว่า ประมาณนั้นนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมเก่าครับผม เด็กยุค ไม่ใช่เด็กยุค ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ยุค 90 น่าจะรู้จักกันดีครับ น่าจะเคยเล่นกันมาแล้วครับ เป็นเกมแมวกับหมาครับ ขว้างของใส่กัน ใครพลังหมดก่อนก็แพ้ครับ มา เริ่มมาเลยดีกว่าครับ Let's play ไม่ต้อง how to play แล้ว Let's play เลย เล่นคนเดียวครับ เอาแบบง่ายก่อนแล้วกันเนาะ นี่ อ่ะ นี่ครับ ก็จะเป็นแมวกับหมาสู้กันครับ ข้างบนตรงกลางก็เป็นลม ตอนนี้ลมแรงมากครับ ลมพัดไปทางแมวเยอะแรงมาก ฉะนั้นเราต้องขว้างเบาหน่อยนึง นี่เต็มหัว เป็นไงล่ะ โอ้โห ตอนนี้ลมพัดมาทางหมาหนักมาก เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มแรงเข้าไปอีก เฮ้ย ไป นี่ไง เป็นไงล่ะ อุ้ย โดนเหมือนกัน ลมพัดไปทางแมวนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเบามือลงนิดนึง เต็มเต็มครับ แบบง่าย โอ้โห ลมแรงมาก เอาละ เราจะใช้คูณ 2 ครับ ขี้โกงครับ double attack เฮ้ย ไป ไปยาโดนเดียวเอง ใกล้ชนะครับ ใกล้ชนะครับ แบบง่าย เอาไปเลย power two ลมพัดมาทางเราก็ต้องเพิ่มแรงนิดนึง ฮึบ นี่นี่ นี่เรียบร้อยครับผม ชนะแบบง่ายแล้วครับ มา เรามาเล่นแบบกลางๆครับ กลางๆ ลมพัดไปทางแมว เพราะฉะนั้น โอ้โห ลมพัดเยอะด้วย ก็ต้องขว้างเบาๆหน่อยสิงั้น อย่างนี้ป่ะ โดนนิดนึง มา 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 มาสู้กัน โอ้โห ไม่มีลมเลยครับ ไม่มีลมเลยเหรอ อย่างนี้ก็โดนสิ มา นิดเดียว นี่ มันเริ่มเก่งแล้วเนี่ย ลมพัดไปทางแมวเหรอ งั้นแค่นี้พอ ว้า แย่แล้ว <laughs> เอาสักเท่านี้ โดนนิดนึง โอ้ย อุ้ย เมาเลย เอาไป เฮ้ย แย่แล้ว ตอนนี้สูสีครับ โอ้ย เต็มหัว เดี๋ยวก่อนเถอะ เดี๋ยวก่อน เอาอันนี้ไป เฮ้ย เฮ้ย เรายังได้เปรียบอีกนิดหน่อย <laughs> เอาละ เต็มแรง ฮึบ เป็นไงล่ะ เราต้องขี้โกงครับ เจอ double power หน่อย ลมพัดไปทางนู้นเหรอ งั้นเอาแค่นี้พอ เงี้ยว เรียบร้อยครับเสร็จไปแล้ว2ระดับ เรามาเล่นระดับที่3ระดับสุดท้ายกันดีกว่า มาดูว่าจะชนะหรือไม่นะครับ มา โหไม่มีลมเลยเหรอ หวานละงานนี้ นี่ไงไม่มีลมใช่ไหม ลมพัดมาทางเราเพิ่มแรงนิดนึง เอ๊ะนึกมันจะเก่งกว่านี้เนี่ยไม่มีลมอีกแล้วเหรอ หวานในงานนี้อ้าว ไม่ได้หรอกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ไม่มีลมใช่ไหมเอา ไป เต็มเต็ม ทำไมไม่เก่งเลยเนี่ยฮะ เฮ้ยแถมโชคดีแบบเจอแต่ไม่มีลมด้วย <laughs> โอ้ยรอบนี้โดนเหมือนกัน สงสัยต้องเอาอีกรอบนะครับเพราะว่าเจอแต่ไม่มีลม มันไม่สุดเสีย นี่ อีกทีอีกทีอีกทีนึง ขออีกทีนึงแบบยาก เฮ้ยลงมาอยู่ข้างบนทำไม แบบยากเมื่อกี้ยากแล้วเหรอ ลมมาทางเราฉะนั้นต้องเพิ่มแรงนิดนึงอึ๊บ เต็มเต็ม อุ้ยเฮ้ยงี้สิสูสีหน่อย อึ๊บ ไม่ยอมไม่ยอมอ๋อไม่มีลมอีกแล้วเหรอ ทำไมอ่ะไม่มีลมมันไม่มันอ่ะ มันง่ายไปอ่ะ อุ้ย โดนเหมือนกันแฮะ ไม่สูสีเลยอ่ะ ฮึบ นี่เนี่ย ว่า เจอ double หน่อยนะกัน โมโหละ นี่เนี่ย หลายๆคนบอกว่าเอ๊ เห็นใจน้องแมวสงสารน้องแมวเพราะฉะนั้น เรามาเล่นแบบ2คนครับ เล่นคนเดียวแต่2คนครับงงไหม เราใช้น้องแมวชนะบ้างครับตอนนี้ อุ้ย เราใช้น้องแมวชนะ ไหว เราใช้น้องแมวชนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องโยนให้หมาไม่โดน ไม่โดนนะ น้องแมวสู้เขาน้องแมว เฮ้ย อย่างงั้นเต็มเต็ม ขว้างไปเลยโอ้เลยครับโอ้หมาขว้างเลย น้องแมวน้องแมวบอกเสร็จกูละ นี่ไง ขว้างไปโอ้เลยเลยเลย น้องแมวบอกขอ double เลยแล้วกัน เฮ้ย หนึ่งงาน สองอัน เฮ้ยโอ้ยเบาเกินแย่แล้ว น้องแมวบอกเอาอันนี้ไปกิน ไม่ทำไมไม่โดนเต็มหัวเนาะ เฮ้ยโอ้ลงมาคว้างเลยอีกแล้ว อันนี้อะไรเนาะ อ่ะ ลงมาทางนู้นเหรอ นี่เนี่ยน้องแมวชนะแล้ว น้องแมวชนะแล้ว เอาละครับก็เป็นเกมเก่าก็ ถ้าเล่นสองคนก็จะสนุกนิดนึงครับ อยู่ที่ว่าใครจะเจอลมแบบไหนกะระยะแม่นไหมครับ ก่อนนี้ก็เล่นคนเดียวก็สนุกคนเดียวครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
私が生まれた奇跡に今ありがとうと歌います。あの頃には気づけなかったあなたの想いに。